อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ป สอง ใบงานที่แปด ใบงานที่แปดแล้วนะ ใบงานสุดท้าย เรื่องการหาผลบวกนะลูก อ่า เราทำวิธี ลัด เหมือนเดิมเนาะ อืม เพราะฉะนั้น เนี่ย เลขแรกเราก็ตั้งตรงนี้ แล้วอย่าลืมเครื่องหมายบวก แล้วก็ตั้งตัวที่สองถูกไหมลูก เริ่มบวกจากหลัก หน่วยก่อน แล้วมาหลักสิบ แล้วมาหลักร้อย ทีนี้ อ่ะ ทุกข้อไม่มีปัญหา เว้นข้อที่ แปด เว้นข้อที่แปด แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดู กันข้อที่แปดนะลูกนะ สิบเก้าบวกสามร้อยห้าสิบ เนี่ยได้เท่าไหร่ ถ้าคุณครูตั้งเลขหนึ่งกับเลขเก้า สามร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะเขียนยังไง ให้เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะ นี่เลขศูนย์กับเลขศูนย์กับเลขเก้านี่คือหลักหน่วย ต่อไปเลขห้าคือหลักอะไรหลักสิบ และเลขสามคือหลักร้อย ห้ามเขียนผิดหลักเด็ดขาดนะ ให้เขียนไปทีละหลักเนี่ยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย เขียนให้ตรงเนี่ย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่ก็คือหลักหน่วยนี่ก็คือหลักสิบเข้าใจไหมลูก ดังนั้นการบวกบวกเริ่มที่หลักอะไร หลักหน่วยหรือตัวข้างหลังสุดเพราะฉะนั้นเก้าบวกศูนย์ได้ เก้า ห้าบวกหนึ่งได้ หก สามบวกหนึ่ง สาม มีอะไรไหม มีอะไรให้บวกไหม ไม่มีก็ดึงลงมา เพราะฉะนั้นคำตอบ คำตอบก็คือเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบเก้า แค่นี้เอง โอเคไหมคะ ข้ออื่นลูกก็ ไปทำได้เลย ไปทำได้เลยนะ โอเคค่ะ